สองไกด์ป่วนชวนท่องโลกสวัสดีค่ะ วันนี้แม่เหมียวกลับมาแล้วนะคะ หลังจากหายหน้าไปไม่ได้ไปเกเรที่ไหนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะมีอาชีพเสริมก็คือสอนหนังสือนะคะภาษาอังกฤษการท่องเที่ยวที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ ทีนี้ช่วงอยู่บ้านนะคะหลายคนบอกว่ามีบอลแล้วนะคะดูบอลกันบ้าง แล้วก็คิดถึงนะคะกีฬาที่จัดขึ้นทุกๆสี่ปีที่ทุกคนรอคอยอาจจะเป็นรายการที่ทุกคนแบบ ดูแล้วมันแบบมีอะไรที่มันสบายใจขึ้นนะคะได้ลุ้นกีฬากีฬากันไปนะคะก็คือกีฬาโอลิมปิกนะคะพอพูดถึงโอลิมปิกแล้วเนี่ยนะคะหลายคนก็ นึกถึงนักกีฬาต้นๆเลยอ่ะคือกีฬาประเทศวิ่งนะวิ่งมาราธอนนะคะต้องบอกว่าที่มาที่ไปของมาราธอนเนี่ยมันมีนะคุณนะคะ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยนะคะครั้งแรกเลยนะคะก็เกิดขึ้นที่ประเทศกรีกนะคะท่านขานักกีฬาโอลิมปิกจุดต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศกรีกส่วนกีฬามาราธอนเนี่ยค่ะนะคะมะเหมี่ยวจะเล่าให้ฟังว่า <laughs> ในอดีตค่ะนะคะมีช่วงที่ทหารเปอร์เซียเนี่ยค่ะนะคะเขาจะมาตีกรีกเนาะตั้งฐานทัพใหญ่เลยนะคะจะมาตีที่กรีกแล้วก็เลือกจุดนะคะเขาเรียกว่าจุดตั้งฐานทัพรบเนี่ยนะคะอยู่ที่ เมืองมาราธอนนะคะกะว่าตีเมืองมาราธอนแล้วก็เดินทัพเนี่ยไปสู่ที่เมือง Athens กันนะคะช่วงที่ตั้งนะคะ ทัพอยู่ที่มาราธอนเนี่ยค่ะนะก็ มีการสู้รบกันนะคะระหว่างเปอร์เซียกับกรีกนะคะปรากฏว่า เปอร์เซียแพ้นะคะแพ้กรีกเนื่องจากว่าชาวกรีกเนี่ยนะคะเป็นชาวท้องถิ่นอยู่แล้วนะเป็นเจ้าของประเทศนะคะก็รู้ในส่วนของเอ่อที่มาที่ไปทำเลการไปอะค่ะนะรู้จักบ้านตัวเองดีกว่าแล้วทางทางทางหนีทีไล่เออนะคะหลบหลีกยังไงนะคะรู้จุดยุทธศาสตร์ของตัวเองดีอยู่แล้วนะก็เลยตีเปอร์เซียนะคะแล้วก็ชนะพอชนะชาวเปอร์เซียเนี่ยค่ะนะคะชาวกรีกนะคะก็เลยนึกถึงว่าเออเปอร์เซียน่ะเขาอะรู้แล้วว่าเขาแพ้ก็จะมีทัพของเปอร์เซียอีกเอ่อจุดหนึ่งอ่ะอีกกองหนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากนะกรุง Athens นะคะคิดว่าต้องรีบส่งข่าวแบบม้าไวนั่นแหละไปให้ทาง Athens เนี่ยเตรียมตัวรู้นะว่าเฮ้ยเปอร์เซียแพ้แล้วถ้าฝั่งเนี้ยเปอร์เซียแพ้ เปอร์เซียฝั่งนู้นน่ะรู้ข่าวอาจจะรีบยกทัพเข้ามาตี Athens ก็ได้นะคะก็เลยนะคะมีทหารค่ะนะคะทหารอาสาเนี่ยซึ่งเป็นคนที่วิ่งไวมากนะคะชื่อ มิสเตอร์ Philipides นะคะคนนี้มีหน้าที่รับอาสาที่จะวิ่งนะคะไปส่งสารบอกข่าวนะคะที่เมืองมาราธอนไปยังกรุง Athens นะคะเขาบอกว่าระยะทางเนี่ยประมาณมากกว่าสี่สิบสองกิโลนะคุณนะแล้ววิ่ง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 คือวิ่งไม่หยุดอะ ไม่หยุดไม่พักวิ่งต่อเนื่องกันไปเลยนะคะต้องการที่จะมาบอกอชาวกรีกที่ Athens ว่าเฮ้ยเราชนะเปอร์เซียแล้วทีนี้ต้องระวังเปอร์เซียจะตีที่กรุง Athens อีกทีนึงนะปรากฏว่า วิ่งมาเป็นระยะเวลาหลายกิโลค่ะคุณหลายกิโลนะพอมาถึงหน้าประตูเมืองนะที่กรุง Athens เนี่ย เหนื่อยหอบไม่ไหวอาจจะความดันขึ้นยังไงเนี่ยดิฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะแต่พอเขามาถึงประตูเมืองที่กรุง Athens เนี่ยค่ะนะ Philipides ถึงกับล้มลงเลย ตะโกนออกมาก่อนว่า เราชนะแล้วนะคะบอกเราชนะแล้วปุ๊บเขาก็ล้มลงแล้วก็สิ้นชีวิตทันทีค่ะนะคะเสียชีวิตทันทีนะคะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะของอผู้ที่เขาเรียกว่าเสียสละเนาะที่มาส่งข่าวนะจาก เมืองมาราธอนมายังเมือง Athens นะคะแล้วก็เขาเลยมีการจัดกีฬาขึ้นนะคะก็คือกีฬาวิ่งนะคะเพื่อเป็นการระลึกถึงนะ Philipides แล้วก็เมืองมาราธอนด้วยนะคะก็เลยเป็นอีกหนึ่งกีฬาค่ะในของโอลิมปิกตั้งแต่อดีตนะคะเริ่มต้นนะคะการแข่งกีฬาจนไปถึงปัจจุบันนี้ค่ะนะคะก็สรุปเรื่องราวของที่มาที่ไปนะของชื่อมาราธอนนะให้เรารู้จักผู้ชายคนคนหนึ่งที่มีความเสียสละนะคะอีกหนึ่งอย่างให้แก่ประเทศเขาด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะมะเหมียวขอลาไปก่อนนะยังทำภารกิจก็จะแวะมาเรื่อยๆสลับกับไกด์เครื่องบินนะคะยังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสองไกด์ป่วนชวนท่องโลกด้วยนะคะรักและคิดถึงนะคะ Take care of yourself นะคะให้ปลอดภัยจากโควิดกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย